โอเคนะครับ เราก็จะมาลงสีม่วงกันนะ เออ สวัสดีหลายรอบก็ไม่ใช่แนวเท่าไหร่นะ คือมันคนละคลิปกันแหละ แต่ว่าผมอัดต่อเนื่องกันนะครับ ดังนั้นแล้วผมไม่อยากสวัสดีต่อแล้วนะ เออ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ มาเปิดด้วยอัลต้าเราเทนมา ไม่ต้องมาเสนอหน้าหลายรอบนักหรอกอัลต้าบ้าบออะไรนักหนาไม่รู้ เกลียดขี้หน้าจริงๆมาใส่อัลต้าเปิดเพื่อบังเราต้องมาดูฉากเปิดอัลต้ามันอีก ไม่ใช่อัลต้าฝ่ายเราไม่เท่เสียเวลา ถ้าเป็นฝั่งเราค่อยว่าไปอย่างนะครับ เออ มาทีมสีม่วงล้วน เปิดเป็นอัลต้าโกจิต้าบลู เดี๋ยวนะ ของผมเป็นแบบนี้เหรอ อัลต้าโกจิต้าบลูไม่ได้ใส่อะไร ช่างมันแล้วกันนะ โอเคมาเวจิโต้บาสรัวๆ จะว่าไปทีมนี้ไม่มีตัวชนะสีเลยนะ ค่อนข้างแย่นะ อ้าว แล้วไอ้เวจิโต้ตัวนี้อุตส่าห์ลงมานี่คือคีย์ไม่พอใช้ซะงั้น ทีมนี้มันชาร์จคีย์ไม่ค่อยดีอ่ะ เน้นจั่วการ์ดแต่ว่าเหมือนจะมีตัวเดียวที่เน้นชาร์จคีย์ก็คือไอ้เวจิโต้ Legend Limited ครบรอบหนึ่งปีเนี่ย การ์ดเขียวเหวี่ยงศัตรูไปแล้วเราก็ได้จั่วไว คือมันเป็นการเหวี่ยงศัตรูไปนั่นแหละ มันเลยแย่ ต่อคอมโบไม่ได้ มาโกจิต้าลำไป จากนั้นเปลี่ยนเป็นไหนดูซุปเปอร์เวจิโต้หน่อยสิ ก็ตีไม่ค่อยแรงเลยอ่ะ ตีเข้าไม่ค่อยแรงพอเท่าโกจิต้าเท่าไหร่นะ ผมว่าโกจิต้ามันดูตีแรงกว่าไปอีกนะ อ่าหลบได้โอเค ยังไงดีวะ เอ้า พลาดซะแล้วเนี่ย มาโกจิต้าตัวนี้มาฟื้นคีได้เยอะมาก เอ่อ เมื่อมันลงสนามมาเวลาการ์ดใบแรกหลังจากมันลงสนามมา ถ้าเกิดว่าเป็นหมัดหรือว่าเป็นยิงลูกพลังเนี่ยมันจะจั่ว เอ้ย มันจะเพิ่มคีมาประมาณห้าสิบนะครับ ไอ้โกจิต้าบูอัลต้าเนี่ย เป็น skin original ด้วยแถม Rising Rush ก็ฟื้นเกจหลบได้นะ ดังนั้นแล้วเราจะได้เกจหลบคืนมานะ ไอระยะแบบนั้นมันก็ยังจะอุตส่าห์กาฟ้ายิงลูกพลังมันจะกะยิงเข้าหน้าเลยเนาะ โอ้โห Rising Rush เข้าไปแค่สองล้านจะเบาอะไรขนาดนั้น เฮ้ยโกจิต้ามันลด damage ก็จริงแต่มันลดขนาดนี้เลยเหรอ ไอ้โกจิต้าไซย่าสี่อ่ะ มาจั่วไวพอเฮ้ย มาสิโอ้เวจิโต้มาเคาน์เตอร์ได้พอดีอย่างแย่ หลบได้ combo ชิวๆอยู่ชิวๆอ่าเบรกแล้วแล้วเดี๋ยวนะมันถ้าลงมาใหม่มันจะตัดเกรดหลบเราเนาะก็ระวัง แต่ระวังยังไงฟะ อ่ามันยัง เอ้ากัน cover counter ได้แล้วเหรอ เอองั้นโกจิต้าก็รับฟื้น unique gauge ไป unique gauge เต็มแล้ว แต่ตายก่อน นะการ์ดฟ้ามันมันใช้การ์ดฟ้าปิด combo อ่ะ แม่งควรส่งตีนเหรอเฮ้ยมันกะฆ่าเลยเนี่ย ไม่ไม่มีความปาณีไปหน่อย เอ้เกินไปนะเฮ้ย กาแบบทีเดียวดับอะไรอย่างงี้การ์ดฟ้าเข้าหน้าไปเต็มๆแล้วดูมันมีหลอดเลือดตั้งเยอะเยอะกว่าเราซะอีก ที่โกงจริงๆตีก็แรงกว่าเรานะ ด่าน challenge ที่ challenge เกมกาชาจริงๆนะไอ้ stat บอทเวอร์กว่าเราเนี่ยมา โอ้โดนเคาน์เตอร์แล้ว เออ เดี๋ยวมันอาจจะ ultimate มาได้ดังนั้นเราต้องใช้บาสเออ ไม่เป็นไรเราได้เกียร์หลบคืนมา ultimate มาแบบนี้หลบได้ชิวๆเลย ultimate มาจ่อหน้าขนาดนี้เราก็ต้องหลบได้แล้วแหละ โอ้ นี่เนี่ยการ์ดเขียวผักแม่มมาเดี๋ยวส่วนได้การ์ดฟ้าเลย เออ อุ้ยโดน ไอวีโต้เวนนี่แม่งลงมาตัด แม่งลงมาตัดเกณฑ์หลบทันทีนี่เนี่ยเตะกลับไป จัวไวขึ้นมามากนะ เออ ไวขึ้นมามาก มาเวจิโต้ตัวนี้ว่ารับ น่าจะรับ damage ไหวอยู่ บอทมันไม่ combo เป็น step อะไรนะเออรับไม่ไหวแล้ว Rising Rush อันนี้ผมจะต้องเล่นใหม่ไหมเนี่ยพลาดโกจิต้าบูโดนไอ้การ์ดฟ้ามันทีเดียวนิดลำบากเลยเนี่ย นี่ตัวตัดเกรดหลบปกติมันโดนบอท combo ยากนะถ้าเกิดว่าไม่มีตัวตัดเกรดหลบขนาดนี้เนี่ย สมมติเป็นด่าน challenge จริงๆชอบเอาตัว มาสามารถส้นตีนมา อืม ใช้ Rising Rush ไปไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่หรอกแต่ Rising Rush มาด่านนี้มันเข้าไปแค่ไม่กี่ล้านเองสองล้านได้เองนะครับ อุตส่าห์เน้นใช้ตัว buff เนี่ยตัว buff สองตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย กลายเป็นผมจะไม่ผ่านด่านแบบสีม่วงซะงั้นสีเขียวก็ผ่านได้นะน่าจะเป็นเพราะว่าผมจัดทีมไม่ดีเท่าด้วยมั้ง หรือว่าผมเล่นไม่ดี ถ้าเทียบกันแล้วผมอาจจะเล่นไม่ดีมากกว่าก็ได้เนี่ยมาอัลติเมทใส่ไปนี่ได้เกียร์หลบคืนมาด้วยเนาะเห็นอยู่ มาเตรียมหลบ ชื่อบาสไป บาสไป ทีมนี้มัน cover counter มีไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากด้วย เหลือเวลาสิบวินะ คงต้องเล่นใหม่แหละ เวจิโต้อีกตัวหนึ่งยังไม่ได้เบรกมันเลยนะ โอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้น บิ๊กแบงฮามิฮามิห้าเต็มหน้าเลย โอ้ย อะไรเนี่ย การ์ดฟ้า โอ้โห วิสุดท้ายโดนการ์ดฟ้าดับพอดี โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย ไปจัดทีมใหม่มาดีกว่านะ อ่ะ โอเค ก็เปลี่ยนมาเป็นทีมนี้แล้วกันนะครับ ได้โกฟีดมาก็ไม่ได้ใช้เลยนะ ก็ใช้สักหน่อยก็ได้แหละ ไอ้อัลต้าโกจิต้านี่ก็เอามาเหมือนเดิมนะ เริ่มมานี่มันจะ combo ใส่เราได้ก่อน อืม เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็โกฟีดนี่ไม่แพ้อะไรเนาะ พอเปลี่ยนเป็นฟรีเซอร์แล้วมันก็จะชนะสีไอ้วิจิซูเปอร์วิจิโตอัลต้านั่นด้วยนะ จะว่าไปไอ้ตัวครบรอบนี่เป็นตัวฟิวชั่นทั้งนั้นเลย ฟิวชั่นแบบเน้นตัวเก่งๆมาด้วยนะ เออ challenge จริงๆนะครับ เอาอัลต้ามาใส่เป็นศัตรูเราเนี่ย โคตรเย่ ความสามารถแม่มตัดเกรดหลบมา แทบจะการันตีว่าบอทมีโอกาสได้ combo อย่างน้อยหนึ่งครั้งเลยนะ มันต้องแบบเรียกว่าไงอะ เราต้องมีความสามารถที่จะแบบเคาน์เตอร์มันไวทันมากๆอะ แบบเห็นหน้าเวจิโต้เปลี่ยนลงมาปุ๊บเราเปลี่ยนตัวมาเตรียมหลบอะไรงั้นเลยนะครับ มาหลบโอเคได้ทันอยู่นะ โกฟีดมีจั่วไวตอนแรกด้วยเนี่ย ยูนิเกตทำอะไรได้เหมือนเป็นเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์หมัดเหรอ หรือเคาน์เตอร์บาสนะ เปลี่ยนเป็นฟรีซ่า แล้วก็โดนล็อกการ์ด อุ้ย เคาน์เตอร์ อู้ เคาน์เตอร์อีกแล้ว โอ้โห เลือดแทบหมด การจะใช้การ์ดฟ้าสวนนะครับ แต่ว่ามันรีบไปหน่อย อ่ะ แล้วก็ดันหลบไป เออ ก็หลบคุ้มดีแหละนะ ไลซิงรัสก็ได้เกรดหลบคืนมาอยู่แล้ว แต่ใช้ตัวอื่นไลซิงรัสน่าจะ damage แรงกว่านะ ช่างมันแล้วกันนะครับ ก็กดไปแล้วอะเนาะ มีเกรดหลบไว้ก็จะได้เตรียมหลบ combo มันด้วย โอเคมา เบรกเรียบร้อย ต่อ combo เลย แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นโกฟีดแล้วกันนะครับ จั่วไวอยู่ สลับตัว combo ยาวๆไปชาร์จไปโอเค ปิดได้แค่นี้แหละนะ จะว่าไปโกฮังทำไมมันยังไม่ได้เซนไคสักทีเป็น Legend Limited ที่มาแบบช่วงโกจิต้านะเท มาการ์ดเขียวทำอะไรได้อ่ะ อ้าวรีการ์ดเหรออย่างงี้ combo ก็หลุด ช่างมันช่วยไม่ได้จริงๆนะ เห็นหน้าเวจิโต้แบบนี้ต้องการ์ดฟ้าใส่แล้ว เอาโดนล็อกการ์ดฟ้าอยู่นี่หว่าโอ้โห ก็จะเคาน์เตอร์ดูเอ้ย มา combo ไป แล้วเปลี่ยนกลับมาเป็นโกคูได้จั่วการ์ด combo เฮ้ยเกรดมัน เพิ่ม อะไรวะ ไอ้ความสามารถเกรดตรงเกรดความสามารถมันลดไม่ค่อยไวเท่าไหร่เลยนะ โกจิต้าโดนล่วงเลยไหมไม่ จริงๆเมื่อกี้ไม่ต้องเปลี่ยนตัวก็ได้นะ อ่ะมาทีนี้เปลี่ยนเป็นโกฮังไว้นะครับจะได้มีเกรดหลบนะโอ้โหแล้วผมต้องควรจะหมัดไป แม่มันขึ้นเตือนมาพอดี ขึ้นเตือนมาได้จังหวะพอดีจริงๆนะมาเปลี่ยนกันมาเป็นโกฟีดเฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนดิเออเปลี่ยนแล้วโอ้ยแล้วก็หลบไม่ได้อยู่ดีคนไร้ประโยชน์เลย อุตส่าห์เปลี่ยนมาทั้งทีหลบไม่ได้ซะงั้น โดน Rising Rush เต็มๆแบบนี้จะรอดไหมเนี่ย ถ้าเดาถูกก็รอดนะเออรอดอยู่โอเค เปลี่ยนเลยเดี๋ยวมันแถบมาก็ดับแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยบอทแม่งรอดัก combo เหรอเฮ้ยไม่ใช่แล้วนี่เป็นคนไหมเนี่ยนี่เลยการ์ดฟ้าไป ยูนิเกตเคาน์เตอร์ได้ต่อด้วยการ์ดฟ้าปิดไปสวน โอ้ยมันหลบอีกแล้วโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วล่วงไปแล้วเรียบร้อยเลย มา ฟีเซอร์ combo ใส่มันไปเลย เปลี่ยนเป็นโกคูได้คีได้การ์ด combo ไป combo ไป จริงๆผมอยากให้โกฮังมารับนะแต่ว่ามัน cooldown เปลี่ยนตัวมันไม่ทันอ่ะ อ้าวแล้วก็เหลือเลื่อนนิดเดียวอีกเช่นเคยนะโอ้โห โอเคเบรกหลอดนี้ของเอซูเปอร์เวจิโต้ได้แล้วมาเปลี่ยนเป็นโกฮัง การ์ดเขียวสักหน่อยแล้วก็การ์ดฟ้าไปปิด combo จากนั้นก็การ์ดเขียวแล้วผมก็จะยืนรอ Rising Rush นะครับ เออ Rising Rush เข้าหน้ามันไป โอ้โห เหลือเลือดอีกนิดนึงอีกแล้ว เป็นบ้าอะไรชอบเหลือเลือดกันนิดนึงป่ะ โอ้โห ultimate มาแบบนี้ โกฮังรับสิครับ นับเลยยังไงก็มีเกิดใหม่อยู่ เกิดใหม่แล้วเก่งขึ้นแบบเก่งขึ้นจริงๆนะ ไม่ใช่เกิดใหม่แล้วดูเป็นตัวที่ใช้ยาก อ้าว เกิดใหม่ไม่ได้นะ โอ้โห มันตีเบาไปอ่ะเนาะ อืม แย่จังเลยเนาะ มันมันตีเบาไปอ่ะ โอ้โห โดนตัดเกหลบอยู่แล้ว นี่เนี่ย เอาเฮ้ย เคาน์เตอร์อีก โดนล็อก Rising Rush อยู่ด้วยเนี่ย แม่ยืนนิ่งก็เพราะว่าจะเคาน์เตอร์เราโดย หลบได้ มาสิ ยังไม่อยากใช้การ์ดฟ้านะ เฮ้ย มันมา โอ้ โอ้แย่จังเลย โดนการ์ดฟ้าดับเลยเนี่ย เกินใหม่แป๊บนึงอ่ะเฮือ ต้องการพลังทรูของโกฮังนะครับ โกคูนี่หิวเงินจริงๆ ต้องการพลังทรู มาการ์ดเขียวเลย หักไป จากนั้นก็การ์ดฟ้าปิด Legendary Finish ใส่หน้าแม่มเลย นี่เลย พลังเต่า เกือบจะเท่แล้วถ้าตอนจบมันไม่ล้มลงไปวูบแบบนั้นนะ